สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นเป็นปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นเวลาที่หนึ่งค่ะ มีพายุดิเพรสชันค่ะ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ พายุนี้ไม่มีไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ ในส่วนของลมค่ะวันนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ค่ะพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่เก้ายี่สิบค่ะ ตรวจพบเมฆมากค่ะบริเวณอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาที่เก้าสี่สิบห้าค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาเวลาที่เก้าสามสิบค่ะตรวจพบกลุ่มฝนค่ะกำลังปานกลางถึงหนักค่ะปกคลุมบริเวณอ่าวไทยหน้าจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเฉียงเหนือค่ะจะเข้าปกคลุมบริเวณอำเภอกระนอมและก็ บริเวณอำเภอเกาะสมุยในเวลาต่อไปค่ะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะจะเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะปกคลุมชายฝั่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแล้วก็จังหวัดปัตตานีค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและก็จะอ่อนกำลังลงในเวลาต่อไปค่ะ มาดูอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสค่ะที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้อยู่ สองจุดสี่ องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ มาดูรายงานฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะจนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะและก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะโดยวัดฝนสูงสุดค่ะได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะเตรียมอำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะการมาดูการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งส่วนมากจะอยู่ในทางตอนล่างของภาคค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะประจวบคีรีขันธ์มีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ ยี่สิบของพื้นที่ค่ะจังหวัดชุมพรมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจนถึงปัตตานีค่ะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะแต่ว่าจังหวัดปัตตานีจะมีฝนหนักบางแห่งค่ะจังหวัดยะลาและนราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะอ่าวไทยวันนี้ค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ค่ะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะค่ะขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะเดินเรือโดยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูคาดหมายสภาวะอากาศเจ็ดวันค่ะระหว่างวันที่สิบแปดกรกฎาคมจนถึงวันที่สามสิงหาคมค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาจนถึงวันที่สามสิงหาค่ะจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมจนถึงวันที่สามสิงหาค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูป